บาน บานร้องเพลงดิ โอ้ จะไปจะไปจะไป ระวังล้ม
ครับ
โทรศัพท์ อันนี้อะไรลูก หมวก อันนี้อะลูก
แก้ว
อันนี้อะไรลูก
โอ้ย
อันนี้อะไรลูก
เฮฮู
เก่งมาก
เก็บ
อันนี้อะไรลูก
เก็บ เยอะ
กระดาษ
ฮะ
จ้า
ตา
อันนี้อะไรลูกน้องปัน
วา หยี
<laughs> เก่งลูก และอันนี้ล่ะ
ปุย
อันนี้อะไรล่ะ
ละ
ใคร และอันนี้อะไรลูก อันนี้อะไร
บุย
ของปุย
หาแหล่งไม่เจอ
อ๋อ นี่หวีของปุยเหรอลูก แอะ หวีของปุยลูก อะไรนะ อันนี้หนูบอกแม่อีกทีดิ อันนี้อะไรลูก
เฮ้ย
อันนี้โทรศัพท์ของใคร นี่ทางนี้นี่ดึงทางนี้ลูก นี่แม่ดูนี่ดึงทางนี้ เอาแล้ว พี่เปิ้ลปันปันแกะแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
อัน
เอาแล้ว
ขอ ป้าขอ
แกะให้ แกะให้ดิ
แบตจะหมดแล้วลูก